ห่างหายไปนานครับ ไม่ค่อยได้เอาคลิปลง ตัวนี้เป็นรถไถญี่ปุ่น มาลูกค้าอยากได้เป็นเครื่องสูบเดียวก็เลยดัดแปลง ยังทำอยู่นะครับ รถไถนั่งขับ งานเยอะครับ ไม่ค่อยได้เอาคลิปลง ตัวนี้จะเป็นหัวขุดด้านหน้า จะมี control อยู่สองตัว ตัวนี้จะเป็นตัวตักของแมคโครนู่นครับกำลังทำ ตัวนี้จะเป็นใบดัน ตัวนี้จะดีหน่อย โครงเขาจะมีเกียร์ slow แล้วก็มีเพลาขับโรตารี่ด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นงานหยาบๆยังไม่พ่นสีกำลังสร้าง เดี๋ยวเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขับสีนะครับคันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ